Mind&Nat
คนมันหิวข้าวก็คนหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวคนมันหิวข้าว
หิวข้าว หิวข้าวแบบนี้ก็ต้องไปกินข้าวร้านลุงแล้วแหละ
เย้สวัสดีครับลุ
สวัสดีค่ะคุณลุง
งเอ้ยสวัสดีบันนี่กับชายแก้ววันนี้มาแต่เที่ยงวันเลยนะ
หิวข้าวนะลุง
หิวข้าวครับลุงเออไม่ได้ไม่ได้ทำไมไม่ได้อะ
ไม่ได้อะไรอ่ะ
เออพอดีมีโจรขโมยวัตถุดิบทำอาหารลุงไปหมดเลยนะวันนี้
เฮ้ยคนคนนั้นเป็นใครกันน่ะ
นั่นนะสิ
หูยขโมย
ลุงก็ไม่รู้อ่ะทิ้งร้านไปแป๊บเดียวของหายหมดเลยนะดูสิไม่มีอะไรเหลือเลยนะ
หูยคนนั้นมันต้องเป็นยังไงกันเนี่ยขโมยวัตถุดิบทำอาหารแต่ไม่ขโมยของมีค่าอย่างอื่นเลยเหรอลุ่ง
ใช ต้องเป็นโจรที่กินไก่อย่างเดียวแน่เลย
บันนี่หรือเปล่า
อืม
อย่าบอกนะว่าเธอแอบมาขโมยนะ
ขโมยอะไรชายเกิลฉันไม่เคยขโมยอยู่แล้วฉันแค่หยิบไปแบบไม่บอก
อย่างนั้นแหละมันเรียกว่าขโมยเอ้ยหรือเป็นเธอจริงๆ <laughs> ขโมยที่กินไก่น่ะ
อ๋อเหรอ เอาอาจจะเป็นฉันก็ได้นะ อะเดะ เอ้ยใช่ฉันหรือเปล่าไม่น่าใช่ไม่ใช่ฉันหรอกชายเกิล
เออแต่เอาจริงก็ไม่ใช่บันนี่หรอก
ลุง ว่าแต่ลุงมีเบาะแสไหมอ่ะเบาะแสเหรอมันชอบออกมาตอนกลางคืนนะเฮ้ยออกมาตอนกลางคืนเหรอถ้าอย่างนั้นเราต้องมาช่วยลุงเฝ้าแล้วนะชายเกิลอย่างนี้
ออกมาตอนกลางคืนเหรอ ใช่ใช่ใช่บันนี่
ได้ลุงไม่มีปัญหาเดี๋ยวบันนี่จะช่วยลุงเฝ้าเองได้ขอบคุณมากบันนี่กับชายเกิล
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้บันนี่กับชายก็จะมาเป็นยามเฝ้าร้านลุง
ใช่แล้วบันนี่จะมาเป็นยามอะเดไม่ใช่ชายเกิลบันนี่จะมาเป็นสายลับจับจอมขโมย
ฮะ <laughs> โอเค
เอ้ยได้ยินอย่างนี้แล้วลุงก็สบายใจกันคืนนี้ฝากด้วยนะบันนี่และชายเกิลได้เลยครับลุงสบายมากกันเดี๋ยวบันนี่ไปเตรียมตัวก่อนไปชายเกิล
ได้เลยลุง โอ้ยว่าแต่บันนี่แล้วเราจะไปหาอะไรกินที่ไหนล่ะร้านลุงก็โดนขโมยของอย่างเนี้ยน่ะ
อะไร นั่นนะสิไม่รู้ว่าชายเกิลแต่ไม่รู้ทำไมฉันรู้สึกอิ่มอิ่ม
เอ้าทำไมเธออิ่มเฉยล่ะ
เอ๊สงสัยฉันมีข้าวกินที่บ้านมั้งฉันก็ไปกินข้าวที่บ้านฉันก็ได้แล้วระวางแผนจับจอมขโมยกัน
ได้เลยบันนี่
ไปกัน นี่ชายเกิลต้องขอบคุณมากเลยนะที่ซื้อไก่มาบ้านฉันเต็มไปหมดเลยนะ
เฮ้อฉันไม่ได้ซื้อบันนี่
อะเดะงั้นใครซื้อมาไม่รู้บันนี่ตื่นมาแล้วมีไก่เต็มไปหมดเลยบ้านบันนี่อ่ะบันนี่ก็เลยอิ่มอยู่เลยตอนนี้ฮ่าฮ่า
โอ้โห
แต่ไก่ที่รสชาติเหมือนร้านลุงเลยนะงำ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 
ย โหยไก่เยอะมากเลยนะ
ใช่กินได้ไม่มีเบื่อเลยเนี่ยกินได้ตลอดเลยเนี่ยบันนี่กินอิ่มอิ่มใช้ก็กินได้ตามสบายเลยนะ
โอ
สงสัยแม่ฉันคงส่งมาให้แหละตื่นขึ้นมาก็เลยเจอไก่เต็มห้องเลย
้ ดีจังเลยอย่างนั้นฉันขอกินสักตัวนะฉันหิวมาก
ตามสบายเลยชายเกิลเราจะได้มีแรงไปจับขโมยกัน
ใช่
เอาเลยชายเกิลจัดการให้หมดเลย
ได้ได้ได้
วันนี้ก็จะกินด้วยงำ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 
เฮ้ยฉันว่าฉันพอก่อนดีกว่าเก็บไว้บ้างเถอะ
ได้เลยชายเกิลว่าแต่คืนนี้เราจะวางแผนกันยังไงดี
คืนนี้เหรอฉันว่าเราต้องไปจับตาดูที่ร้านลุงแล้วเราต้องไปแอบตรงแถวต้นไม้แหละวันนี้เราจะได้เห็นว่าใครเป็นขโมย
ได้เลยชายเกิลตามนั้นจัดไป
เมื่อไหร่บันนี่จะมาเนี่ยนี่ว่ามืดแล้วนะเนี่ยมืดตื้อตื่นเลยใช้ก็ว่าถึงเวลาแล้วแหละ
หนาวจังคืนนี้
ใช่นั่นไงบันนี่มาแล้ว
ใช่ครับ
เออ
ตีห้าแล้วเนี่ย
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันรอเธอยาวเลย
วันนี้ง่วงจังเลยชายก็ไม่ง่วงบ้างเลยเหรอ
ฉันไม่ง่วงฉันตื่นเต้นฉันอยากไปดูขโมย
นี่กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้
อ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเช็คมือถือชายเกิลเธอมีมือถือปะ
ฉันไม่มีนะมือฉันถือชะแลงอยู่
อ่าไม่มีมือถือถือจะแรงอยู่ได้มุกนี้ไม่ผ่าน
ฮ่า
ไม่ต้องมาเฮ้อปากมันเหม็น
ฮ่า
เดี๋ยวขอดูนาฬิกาในมือถือแป๊บหนึ่งโอ้ยเที่ยงคืนบันนี่คิดว่าตีห้าแล้วให้ตายเถอะ
โอ้ยเราก็ต้องไปดูเวลานี้แหละบันนี่
ดีมากชายเกิลเดี๋ยวก่อนอื่นฉันขอเอา เอ อะไรออกมาก่อนนี่เลยลูกโป่งน้ำผสมสีถ้าเจอโจรนะเราวิ่งตามไม่ทันเราขว้างระเบิดน้ำใส่ผสมสีสีก็จะติดตัวโจรเลย
โอ้สุดยอดมันเจ๋งมากๆเลยบันนี่
แต่ก่อนอื่นเราต้องหาที่แอบก่อนชายเกิลไปกัน
โอเคโอเค
อะดึบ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 ชายเกิลอย่าจงแจ้ง
โอ้
เข้ามาในนี้เร็วปุ้มไม้
ย ฉันว่าอย่างเงี้ยแหละเธอจะมีพิรุธ
อย่าทำตัวมีพิรุธ
โอ้ยไม่มีเลยเนี่ยจริงๆฉันว่าเราเดินออกจากบ้านปกติมันยังดูปกติกว่าเดินแบบนี้เลยนะ
แอบหลังเสา
<laughs>
ไม่มีใครเห็น
โอ้โห
เขตทางโปร่งใช้เข้าไปต่อ มองซ้ายมองขวา โอเคยังไม่มีใครเห็น ใช้เข้าเร็วๆอย่าเดินโจ่งแจ้งเดี๋ยวโจรรู้หมดเร็ว
โอ้โหบันนี่ ไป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 
ทางนี้ชายเกิล
ใกล้ถึงร้านลุงแล้ว
ใช่ มาเร็วอุ๊ยจะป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 ะ
เฮ้ยตรงเนี้ยแหละ
แอบตรงนี้ชายเกิล
เราต้องไปแอบหลังต้นไม้
เฮ้ยตรงนี้โจ่งแจ้งไปนี่หลังต้นไม้ต้นนี้จะมีโจรไหมเนี่ย
ฉันไม่เห็นใครเลยนะที่ร้านลุงเนี่ย
ไม่มีใครอยู่ด้วยนะร้านลุงตอนเนี้ย
เฮ้ยฉันว่าเราอาจจะต้องจับตาดูอีกสักหน่อย
ใช่
เพราะเราเพิ่งมาถึงเองน่ะ
เราต้องจับตาดู เฝ้าคอยเฝ้ารอเฝ้าคอย เฝ้ารอเฝ้าคอย เฝ้ารอ
Three hours later.
ชายเกิล
บันนี่ฉันว่าเรา
ฉันว่าโจรคงไม่มาแล้วดูเวลาในมือถือแป๊บหนึ่ง
กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้อืมโอ้ยตีสามแล้วอะชายเกิล
โอ้ยตีสามแล้วฉันว่าฉันไปนอนดีกว่าโจรคงไม่มาแล้วแหละโจรคงรู้ตัวแล้วแหละ
นั่นนะสิกลับบ้านดีกว่า วันนี้คงล้มเหลวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ละกัน
แผนการไม่สำเร็จฉันไปนอนแล้ว
ไปด้วย bye bye ชายเกิลแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ
bye bye บันนี่
วันนี้คงไม่มีโจรแล้วแหละ ฉันว่าตีสามแล้ว
ฉันก็ว่างั้นแหละ รีบไปนอนดีกว่าเดี๋ยวตื่นสาย
นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาลุงกัน bye bye
bye bye
อ่านอนดีกว่า
ไปแล้วนะบันนี่
ง่วง bye bye ชายเกิล
เข้าบ้านนอนดีกว่า
เอ้ยง่วงจังเลย โจรที่ไหนจะมีแล้วเนี่ย ตอนนี้ฉันว่าไม่น่าจะมีแล้วแหละปิดไฟไปนอนดีกว่า เออคำทางแป๊บเดิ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 บนอนตรงนี้ โอเค
One hour later.
ฟี ฟีเอ้ย ฟี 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 เอ้ยคอกฟี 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 เนี่ย อืม เออ ง่า อ่าอ่า ฟี ฟี อ่ะ อ่าอ่ะ ฟี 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 ฟี
ตื่นเช้ามันช่างสดชื่นจริงๆเลย เดี๋ยวชัยก็ไปตามบันนี่ไปหาลุงดีกว่า
ว้าย
โอ้
โอ้ยไก่เต็มไปหมดเลย
โอ้ไก่เยอะขนาดนี้แม่เธอส่งมาอีกแล้วเหรอ
เนี่ยงำงำงำแม่ต้องส่งมาให้แน่เลย ฉันก็มากินข้าวกันเร็วตอนเช้า
โอ้โห ไก่เต็มบ้านเลยทำไมมันว่าแต่ทำไมแม่เธอส่งมาแล้วมันกองเต็มพื้นอย่างนี้ล่ะ
ไม่รู้ว่าสงสัยหมาแมวจรจัดเข้ามาคุยมั้ง
เออเมื่อกี้ฉันเห็นเธอไม่ได้ปิดประตูด้วยนี่
สงสัยมีคนมาคุยตื่นเช้ามารู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเหมือนเมื่อคืนไปเดินไหนมาก็ไม่รู้ชายเกิลสงสัยฉันฝันแหละฝันแปลกมากฝันว่าไปต่อยกับถังขยะมาด้วย โอ้ยในฝันอย่างเหนื่อยเลย
ฉันว่าเธอคงยังคิดเรื่องสายลับอยู่แน่เลยนะ
ใช่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราต้องไปสืบให้ได้เลยว่าใครเป็นขโมยชายเกิลไปหาลุงกันดีกว่า
แต่เดี๋ยวฉันขอกินก่อนสักสองตัวละกัน
ได้ชายเกิลกินเลยตามสบายอร่อยมาก
อร่อยจังเลยอ่ะ
กินได้หมดเลยก็ได้นะชายเกิลเดี๋ยวแม่คงส่งมาอีกอ่ะวันนี้
แม่เธอจะทำไก่แข่งกับลุงเหรอเนี่ย
เออแต่แปลกสูตรเดียวกับลุงเลยเนาะ
ตั้นสีรสชาติเดียวกันเลยด้วยแหละ
ใช่ไหมใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปหาลุงกันดีกว่าชายเกิลโอ้ยเดินติดรั้วเดินติดรั้วเฮ้ลิ้นพันเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไก่หายอีกแล้วเฮ้ยชายเกิลได้ยินเสียงลุงเปล่า
ได้ยินชัดเจนเลย
ลุงขโมยมาอีกแล้วเหรอ
เอาบันนี่ไก่ลุงหายอีกแล้วเอาสวัสดีชายเกิลไก่หายอีกแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะลุง
เฮ้ยทำไงเมื่อคืนเราก็มาเฝ้าให้ทั้งคืนเลยนะลุง
โอ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ ใช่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 ก็เฝ้าทั้งคืนไม่เห็นใครมาเลยน่ะ
ใช่บันนี่ก็ไม่เห็นใครมาเลยไก่หายไปได้ยังไงนี่ลุง
เฮ้ยใช่ก็ว่าขโมยต้องออกมาตอนที่เราไปนอนแล้วแน่เลยนะบันนี่
จริงด้วยฉันก็คิดว่าอย่างนั้นทำไงดีลุงเอ้ยไม่รู้สิงั้นคืนนี้เรามาเฝ้าอีกรอบไหมหรือฉันว่าไม่ได้แฮะเราต้องหาคนที่ช่วยจับขโมยได้
ก็ดีนะฉันว่าเราคงนั่งเฝ้าทั้งคืนไม่ไหวอีกเหมือนเดิมน่ะ
ใช่ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นคนที่จับขโมยได้เฮ้ยต้องเป็นคนที่สามารถดูความคิดของคนอื่นได้ชายเกิล
ใครกันน่ะ
ฉันคิดออกแล้ว Superman ไง
เฮ้ยแล้วเราจะไปตาม Superman ได้จากที่ไหน
นี่เลยโทรศัพท์เดี๋ยวบัดดี้ขอโทรหา Superman แป๊บหนึ่งโอเคครับอย่าลืมมาเลยนะครับเฮ้ยชายเกิลฉันคุยกับ Superman แล้ว
โอ้เธอนี่เป็นคนดังนะเนี่ยรู้จักกับคนใหญ่คนโต
ฮ่าบอกว่าร้านลุง Superman มาแล้วฉันว่าน่าจะอยู่หน้าร้านแล้วไปดูกันดีกว่าไป
ไป
โอ้ยนั่นไงชายเกิล Superman มาแล้ว
ไหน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 ว้าวจริงด้วย
อ๋อสวัสดีครับใช่บันนี่หรือเปล่าครับที่โทรไปหาผมเมื่อตะกี้ล่ะ
เออใช่ใช่ใช่ครับคุณ Superman
โอ
อ๋อไม่ทราบว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรเหรอครับเนี่ย
้
อุ้ย Superman เสียงหล่อจังเลยอะชายเกิล
ใช่
โอ้ยกล้ามเนื้อล่ำบึกมากเลยไหนขอเคาะดูดิโอ้แข็งมากเลยครับ
โอ้ย
<laughs> บันนี่อย่าเคาะมากนะเคาะมากเดี๋ยวก็จะโดนสวนกลับนะ
เออชายเกิล Superman ล้อเล่นใช่ไหมเมื่อกี้
ฉันว่าเขาคงพูดจริงอะบันนี่
อ๋อว่าไงคุณผู้หญิงไม่ทราบว่าเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรครับเนี่ย
คุณ Superman คะพอดี
<laughs> เอาว่าไงครับ
ช่วงนี้มีโจรขโมยไก่ค่ะ
ฮะโจรขโมยไก่เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อติดต่อไม่ผิดคนแล้วครับ Superman ช่วยเอง
เอ้ยสุดยอดฉันว่าเราต้องจับขโมยได้แน่นอน
อ่าใช่ใช่ไม่ คุยกับบันนี่เนี่ยบันนี่เป็นคนโทรหานะ Superman นี่เลยร้านลุงเนี่ยมีโจรขโมยไก่นี่บันนี่ขอเล่าให้ฟังนะเมื่อคืนเนี่ยเรามาเฝ้ากันทั้งคืนเลยนะชายเกิลเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคราวนี้คือพอเช้ามาเนี่ยลุงก็บอกไก่หายอีกแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่า ใครเป็นคนขโมย Superman มีญาณทิพย์สามารถอ่านความคิดคนอื่นได้รบกวน Superman ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมว่าใครเป็นคนขโมย
อ๋อได้เลยเรื่องนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวขอตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับอืมอ๋อเช็คเมืองแป๊บหนึ่งเอไม่ทราบว่าเมืองนี้มีอะไรหรือเปล่าน่ากังวลเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะอืมรอบบ้านก็ไม่มีอะไร
เออ เอ โอ้
เดี๋ยว Superman ขอสแกนดูก่อน <laughs> กลับมาแล้ว
โว้
รู้แล้วตอนนี้ใครเป็นวายร้าย
ใครกันหรอ
คนร้ายคนนั้นก็คือ
คื
คื
อ
คือใคร
คือ คือใครอ่ะ
คนร้ายก็คือ เจ้าไก่บันนี่
ว้า
นี่เลยอ้าวอ้าวใจก็เธอโดนลูกหลงเหรออ้าวซุปเปอร์แมนขอโทษ
ย
ลาก่อนว้ายไปทางนี้ดีกว่า
แม่ลุงบันนี่ขอโทษบันนี่ไม่ได้ตั้งใจจะขโมย
เออไม่เป็นไรอืมลุงทราบมาจาก Superman แล้วว่าบันนี่ละเมอ
<laughs>
อ่าบันนี่ขอโท
ที่แท้ก็เป็นเธอนี่เอง
ษบันนี่ขอโทษทุกคนบันนี่ขอโทษ
<laughs> อ่าไม่มีปัญหาอย่าลืมจ่ายค่าไก่ให้ลุงด้วยละกันเออชายเกิล
ฉันก็หลงคิดมาหลายวันเลยว่าเธอได้ไก่จากแม่น่ะ
ฉันก็หลงคิดมาเหมือนกัน
ไม่เป็นไรบันนี่ไม่ได้เจตนาก็ถือว่าไม่ผิดแต่ว่าคงต้องให้ Superman จัดการอีกรอบนะนะ
ฮะ
ฮะ Superman จัดการอีกรอบเหรอ
โอ้โหว่าสวัสดีคร้ับจัดการทุกคนเลยย่า
โอ โอ้
นี่แน่นี่แน่ชายก็จะหนีไปไหนมานี
ชาย่ก็ไปก่อนดีกว่า
อ่าบันนี่โดนคนเดียวเลยอะ